สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรค่ะ
ค่ะลูกค้าคะเรามาดูรีวิวนะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงคอตตอนผู้ชายไซส์ใหญ่นะคะ เป็นงานเมกาล็อต เอส พี ค่ะจำนวนร้อยตัวบวกลบนะคะ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทจำนวนตัวอยู่ที่นะคะเอ่อหนึ่งร้อยตัว
และตัวบวกลบ
หนึ่งร้อยตัวบวกลบต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวมันห้าสิบห้าบาทนะคะ
อ่ะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงคอตตอนชายไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคุณผู้ชายที่เน้นไซส์ใหญ่กลุ่มผู้ชายอวบๆได้เลยนะคะอ่ะ
อ่ะลูกค้าค่ะตัวนี้เน้นเป็นผ้าคอตตอนเป็นไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าเป็นไซส์ใหญ่ค่ะใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลย ห้าพันห้าร้อย บาทช่วงนี้คอตตอนกำลังมาแรงค่ะลูกค้าจ๋ามาแรงมากและเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าท่านใดที่แบบขายกลุ่มนี้กันกลุ่มนี้อยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงยีนกางเกงคอตตอนนะคะลูกค้าจ๋าสามารถนำตัวนี้ไปเพิ่มเติมที่ร้านได้เลยนะคะลูกค้าต้นทุนสุดคุ้มเพียงห้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ Dockers ค่ะลูกค้าค่ะ Dockers สองตัวนะเมื่อกี้ Dockers สองตัวนะคะลูกค้าจ๋าที่ดูไปนะคะ
อ่ะ อันนี้ก็ Dockers อีกสักหนึ่งตัวค่ะลูกค้าจ๋า
อ่า Dockers อีกตัวหนึ่งป้า
มีมา
ด
ตอนนี้แบรนด์ที่เจอเจอก็จะเป็น Dockers นะคะลูกค้าจ๋าแต่สวยมากเลยนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องทรงเรื่องไซส์เขาสวยมากนะคะลูกค้าจ๋าจะเน้นเป็นไซส์ใหญ่ทรงก็จะเป็นทรงสุภาพนะคะเหมาะสำหรับใส่ทำงานได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่ลำลองค่ะลูกค้าค่ะใส่ได้หมดเลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะและผ้าค่อนข้างสะอาดเลยค่ะลูกค้าค่ะเพราะว่าเป็นเกรด A นะคะอ่ะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับเรื่องสีก็มีคละมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่จะเน้นเป็นโซนสุภาพนะคะอาจจะเป็นสีดำสีกากีสีขาวสีกลมมีคละคละมานะคะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทนสีที่ผู้ชายใส่ทั่วๆไปเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ใส่กันทั่วๆไปเลยค่ะโอนาวีค่ะลูกค้าจ๋าโอนาวีนะคะเรื่องทรง
อ่ะด็อกเกอร์ค่ะ
อ่าเรื่องทรงขาคะนะคะลูกค้าค่ะมีทั้งกระบอกอ่ากระบอกกลางกระบอกใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่ถ้าไซส์ใหญ่ขาก็จะใหญ่ตามนะคะลูกค้าจ๋าก็อยู่ประมาณกระบอกกลางกับกระบอกใหญ่นะคะอันนี้
ใช่แล้วจ้ะ
Dockers อีกตัวหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่เข้ากันมากเลยนะคะอุ้ยพี่ Wrangler ค่ะ
ปาด
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ค่ะเป็น Wrangler นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้สวยๆยั่วๆเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคุณผู้ชายไซส์ใหญ่นะคะกำลังตามหาสินค้าหมวดนี้อยู่สามารถนำตัวนี้ไปได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นไปขายไปซื้อซื้อไปเองซื้อไปใส่เองก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะซื้อไปหารกับกลุ่มเพื่อนๆด้วยก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณตัวละห้าสิบห้าบาท
ใช่แล้วจ้ะ
คุณผู้ชายไซส์ใหญ่จ๋าใครที่หากางเกงใส่ยากนะต้องหมวดนี้ค่ะโคลัมเบียค่ะลูกค้าจ๋า
โนติก้าค่ะ
แล้วใส่ได้ตลอดใส่ได้ทุกเวลาใส่ลำลองใส่ทำงานใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ได้หมดค่ะลูกค้าจ๋าและผ้าค่อนข้างอ่าผ้าคอตตอนนะค่อนข้างทนนะคะลูกค้าจ๋าใส่ได้ค่อน
ใช่แล้วค่ะ
ข้างนานเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็เห็นแบบวัยรุ่นเขาใส่กำลังมาแรงมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกางเกงคอตตอนใส่กับเสื้อยืดก็ได้ เสื้อเชิ้ตก็ดีสามารถ
ได้ค่ะ
match กับใส่ได้กับทุกชุดนะคะลูกค้าจ๋าใส่แล้วเพื่อเพิ่มบุคลิกของตัวเองให้ดูภูมิฐานเพิ่มขึ้นได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าขาได้หมดเลยนะอ่ะใครที่สนใจรับเป็นกระสอบนี้ได้หรือว่าเป็นกระสอบใหม่มีค่ะหรือว่าจะซื้อสี่กระสอบค่ะลูกค้าค่ะมีส่วนลดด้วย
ใช่แล้ว
หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วย
ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าจะซื้อเซ็ตสิบกระสอบค่ะเรามีราคาส่งให้ด้วยสิบกระสอบเรามีราคาส่งเราส่งทุกลูกเราเน้นลดทุกลูกนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าสนใจเป็นเซ็ตสิบกระสอบสามารถทักเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าได้ราคาส่งทุกตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะอุ Dockers เยอะมาก
ใช่แล้ว
มี Dockers มีทอมมี่มีโคลัมเบียค่ะลูกค้าค่ะ
มีนูติก้าค่ะ
อ่ะ
มีแรงเลอร์ค่ะ
อะไรคะ ค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์เขามีคละคละมาเลยนะคะ
ลีจ้าลีจ้า
อ่า
ลีก็มาค่ะลูกค้าค่ะป้าดแบรนด์หลากหลายมากนะคะ
ใช่แล้ว
เรื่องไซส์ลูกค้าจ๋าไซส์น่าจะตั้งแต่เอวสามแปดสี่สิบไปจนถึงอาจจะมีห้าสิบด้วยนะ
ใช่แล้วจ้ะ
อาจจะมีนะคะลูกค้าจ๋าติดติดมาในนี้นะคะ
อาจจะค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์เราไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าว่าจะมีไซส์ไหนมาเยอะมาน้อยนะคะลูกค้าจ๋าส่วนมากในนี้ก็จะเน้นเป็นไซส์ใหญ่โดยเฉพาะเลยนะคะ
นูติก้าค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะใครๆสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
รสมากโอนาวีจ้า
อ่า
ปัดแบนค่ะ
แบรนด์เยอะมากค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้
แบรนด์เยอะมาก ใช่ค่ะเยอะเลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นกางเกงผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นผ้าคอตตอนนะหรือว่ากางเกงลำลองทั่วไปนะคะลูกค้าค่ะก็เนื้อผ้าประมาณนี้ไม่มั่นใจว่าในกล้องจะเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงขอหาสีชัดๆนิดนึง
อ่ะ เป็นสีประมาณไหนคะตัวนี้ได้ไหม
อ่ะได้ได้เหมือนกันอ่ะสีนี้ก็ได้ค่ะผ้าคอตตอนเนื้อผ้าคอตตอนจะเป็นประมาณนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าจะเป็นประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าบางตัวก็อาจจะหนากว่านี้นิดนึงแต่ว่าไม่ใช่หนาแบบหนาหนาใส่หน้าหนาวนะ
อ่ะ
แบบผ้าคอตตอนอาจจะหนากว่านี้นิดนึงนะคะเป็นบางตัวนะคะแต่ว่าสวยค่ะลูกค้าจ๋าผ้าค่อนข้างสวยค่อนข้างดีเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะใส่สบายด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าเหมาะมากเลยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นกลุ่มวัยทำงานกลุ่มข้าราชการก็ได้เหมือนกันนะคะ
เอ็กเพรสค่ะ เอ็กเพรสจ้า ลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะนำว่าต้นทุนห้าสิบห้าบาท
อ่ะ
ถ้าลูกค้าจะไปขายตัวละร้อยก็คุ้มแต่ค่ะลูกค้าขาตัวละร้อยนะแนะนำอัพขึ้นไปอีกค่ะลูกค้าจ๋าอย่างต่ำก็ร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ ใช
แต่ว่าร้อยห้าสิบนี่คือไซส์ทั่วไปไซส์ปกติค่ะลูกค้าค่ะถ้าเป็นไซส์ใหญ่อัพไปเลยสองร้อย
่ โอนาวีค่ะ
สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเก้านะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องราคาตัวนี้สามารถทำได้ทำได้หลากหลายเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าอย่างที่พี่น้ำแจ้งนะคะลูกค้าจ๋าแต่สวยนะคะลูกค้าจ๋า สำหรับกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าผ้าใหม่มากลูกค้าท่านใดที่รับชมไลฟ์อยู่แล้วสนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ตามรีวิวครบทุกตัวแน่นอน หยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะ เพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะ เป็นระบบบริษัทเลย ได้ครบแน่นอนค่ะ ลูกค้าจ๋ามีรีวิวกี่ตัวได้ครบทุกตัว แต่ว่าจำนวนตัวนี้เป็นร้อยตัวบวกลบนะ
อ่า
อาจจะอ่าเก้าสิบห้าก็ได้
อ่าใช่ค่ะ
อาจจะร้อยก็ได้ อาจจะร้อยห้าตัวก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าอันนี้แล้วแต่กระสอบด้วยนะคะ
ก็ได้ ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าไม่มีคัดออกไม่มีคัดแยกแน่นอน เราแพ็คมาแบบนี้จากต่างประเทศเราก็ขายแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าสนใจแบบสะดวกเข้ามาที่บริษัทนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะลูกค้าจ๋าบัคของเราเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เปิดทุกวันค่ะอาลีจ้า ลีมาอีกแล้วค่ะ ลีลีจ้าป้า
ด็อกเกอร์ค่ะ
ด็อกเกอร์ ด็อกเกอร์เยอะมาก
ใช่ค่ะ
ลีก็มา นูติก้าก็มี
อ่าเอ็กเพรส
โอนาวีจ้ะ เอ็กเพรส
ใช่ค่ะ
แรงเลอร์
อ่า
ทอมมี่ ป้าดแบรนด์เยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์สำหรับกระสอบนี้มีคละมานะคะลูกค้าจ๋าแต่สำหรับกระสอบใหม่นะคะลูกค้าจ๋าเราไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าว่าจะมีแบรนด์ไหนมาเยอะหรือว่ามาน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วแต่กระสอบด้วยนะคะลูกค้าค่ะ แต่ว่าใครที่ชอบกระสอบนี้ เจี๊ยบกระสอบนี้ไปเลยลูกค้าค่ะคุ้มจริงๆคุ้มจริงๆ
ใช่ค่ะ คุ้มมาก
คุณผู้ชายไซส์ใหญ่ เอาจริงๆ ถ้าคุณผู้ชายบางท่านบอกว่าเป็นคนไซส์ใหญ่แต่หากางเกงใส่ยากซื้อไปใส่ยังคุ้มเลย
ใช่แล้วค่ะ
ซื้อไปหารกันไปแชร์กันยังคุ้มเลยค่ะ ลูกค้าจะกระสอบละ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะไปหารกันกับเพื่อนแบบคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าแบบงานไซส์ใหญ่สำหรับคุณผู้ชายไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าค่อนข้างหายากเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วเป็นผ้าคอตตอนนะเพื่อผ้าดีดีค่ะ ลูกค้าค่ะชอบมากนะคะ ตัวนี้นะคะ
ใช่ แล้วสำหรับตัวนี้ก็แบบผ้าใหม่สะอาดด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเท่าที่รีวิวมาคือแบบสวยทุกตัวเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ แต่ว่าก็มีเปอร์เซ็นต์เสียหายค่ะ ลูกค้าจ๋า ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะขาดเปื้อนดำมีเจออ่ะลีจ้ะ ลีอีกหนึ่งตัวนะคะอ่ะด็อกเกอร์อีกหนึ่งตัวค่ะ
ด็อกเตอร์ค่ะ
ด็อกเกอร์อีกหนึ่งตัว
มาลูกค้าจ๋า สำหรับลูกค้าที่สนใจแบบ ซี เอฟ กระสอบนี้คือแบบไม่ผิดหวังเลยนะคะลูกค้าจ๋าได้ตามที่เรารีวิวทุกตัวนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะอ่ะ อันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆนะคะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวในส่วนที่เหลือเนาะ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วสำหรับหมวดนี้นะคะ เป็นกางเกงคอตตอนผู้ชายไซส์ใหญ่นะคะ เป็นงานเมการัส เอส พี ค่ะ ตัวนี้นะคะจำนวนร้อยตัวบวกลบค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวมัน ห้าสิบห้า บาท เป็นสินค้าเกรด A ของทางบริษัทบัคค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ฝากติดตามอีกสองช่องทางเป็นช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ